สวัสดีจ้า นักกินข้าว วันนี้ได้นำบานเทบอย ตอนแรกว่าสิบถ่ายคลิปพี่น้องเลยเมื่อย เพิ่งเลิกงานกลับมา ถ่ายจักหน่อยอยากโซ่ป่า นี่ ปลาแมคเคเรล ตัวใหญ่ ปลาแมคเคเรลลมควันปลาลมควันพ่อใหญ่เราเฮ็ด เฮ็ด เยอะอยู่ประมาณสิบกว่าตัว แซ่บอยู่พี่น้อง อืม ปลาแมคเคเรลลมควัน ไส้นี่นี่ขายอยู่สองร้อยกว่าโคนได้พี่น้อง อยู่ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต อีนำบ่ค่อยได้ซื้อกินส่วนมากจะซื้อกินแต่ปลาแซลมอนรมควัน เพราะมันแพงปลาแมคเคเรลรมควันมันแพง แพงมาก รอบนี้กินจุๆเลยเพราะว่าเฮ็ดเอง พ่อใหญ่เราเฮ็ด ค่ะ เออ จะคล้ายๆปลาปลาดองปลาดองของจีจี้ปนไข่ล่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันรมควัน พ่อใหญ่เราไปตกปลาปลาแมคเคเรลมามันบ่ตกสดๆ แล้วก็มาทำความสะอาดท้องมันใส่มัน ควัดขี้ควัดหยังมันออก เสร็จแล้วไปหมักเกลือ ยี่สิบเอ็ดมื้อแช่อยู่ในน้ำเกลือแหละ ยี่สิบเอ็ดวัน เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมา เอาเสือกมัดเอาเอาเอาเสือกเอาเสือกมัดหาง แขวนไว้ให้น้ำมันสะเด็ดแล้วก็ไปรมควัน ไว้กิน แซ่บ อืม คันกินเปล่าๆมันก็สิเค็มอยู่แหละพี่น้อง กินกับข้าวกินกับมัน มันฝรั่ง พอดี แล้วก็กะเพราเนื้ออีนั่ง มื้อนี้อากาศดี มีแดด อืม อืม เห็นปะ แซ่บพี่น้อง กินกับข้าวพอดีเลย แต่ว่าที่มันขายตามตามห้างมันก็สิแซ่บกว่านี้อยู่นั่นล่ะ ธรรมดาแหละพี่น้องไอ้ บริษัทเขาเฮ็ดกับอันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกินเอง ที่ขายตามห้างมันจะมีความมันกว่า แต่นี่ก็แซ่บเฮ็ดกินเองถูก ประหยัดด้วย อืม ขับรถมาก็จะหลับพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วแล้วสิไปนอน อืม อ๋อ ไปได้บักม่วงมานำบักม่วงมัน อยากกินมาโดนแล้ว บักม่วงไทย ม่วงเขียวเสวย อืม พ่อใหญ่ออกไปตกปลา ไปกับหลานลง อากาศดีแล้วพากันไปตกปลา อากาศดีพากันออกเรือตกปลา น่าบ่ไปดอก พักผ่อนดีกว่า แต่ว่าคนนอร์เวย์มัก มักกินปลาก็บ่แม่นทุกคนเด้อพี่น้อง บางคนก็บ่มักเด้อ ฝรั่งบางคนกินของง่ายๆง่ายๆเลย ของสำเร็จรูปขายตามบูติก พวกพิซซ่า พวกแฮมเบอร์เกอร์ที่ว่ามันแช่แข็งอะนะ พวก ไก่นักเก็ต หรืออัน ไก่ทอดไก่ย่างที่เขาเฮ็ดสำเร็จแล้วเฮาแค่เอามาอุ่นในไมในไมโครเวฟแค่นั้น ฝรั่งบางคนกินแต่แบบนั้นเลยเดะ บ่เฮ็ดกับข้าว กะเพราเนื้อก็แซ่บอยู่พี่น้องแต่บ่บ่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ อืม เก็บใส่ตู้เย็นไว้ ไม้ที่เขาเอามาจุดเพื่อรมควันเฮ็ดปลารมควันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอาหารอ่ะนะ เขาจะมีของเขาต่างหาก มีอยู่เทื่อหนึ่ง พ่อใหญ่สิรมควันปลานี่ล่ะ เราบ่มี เราบ่เราบ่มีไม้ ที่ อันไปซื้อตามบูติกอะนะที่ว่าสำหรับรมสำหรับรมควัน เฮ็ดอาหารอ่ะนะ เราไปเอาใบสน ใบต้นสนน่ะมาจุดรมควัน จุดไฟ จุดใบมัน แล้วก็ดับ ให้ควันมันขึ้น แล้วก็หาหยังปิด อยู่งั้นล่ะ อืม แซ่บ น้ำหวานเพลบ่อย อืม อิ่ม หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนมาทีนี้ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง ไปละค่ะมาลาทักทายกันซื้อ มากินปลาโชว์แล้วพอกันคลิปหน้าจ้า